สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดง อันนี้เรามาทำบุญ ที่ บ้าน มะนาว นี่จะเป็น บุญบ้านมะนาวนะคะ ปีนี้นะคะ ได้มีโอกาสได้มา ทำบุญ นะคะ ทางนี้ก็จะมีโรงทาน มีพระมีร่มไม้ร่มเงานะคะเราก็จะเดิน เพราะว่าฝั่งทางนี้เนาะ ทางนี้จะมีโรงทานนะคะ โรงทานก็จะมาเรื่อยๆเนาะ โอ้มุมนี้ ก็จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นโรงครัวหรือว่า มีห้องน้ำห้องในอยู่ข้างใน นี่คงจะเป็นทำการ คนเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ไปเอาบุญที่บ้านกกอกนะคะ วันนี้ มา บ้านมะนาวนะคะกองอำนวยการ คนก็เยอะนะถือว่าเยอะอยู่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร่มไม้ร่มเงานะคะ ที่จอดรถ จอดรถจอดเรือก็สะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามัน ไม่แดดไม่ร้อนนะคะ มีรถยนต์รถมอไซค์นะคะ มา บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละเนาะมากันเยอะ โอ้ฝั่งทางนั้นก็จะมี มันก็ น่าอยู่อยู่เนาะเพราะว่าร่มรื่นนะคะ มันร่มรื่นนะคะ เพราะว่าไม่ ตอนนี้ช่วงนี้หน้าแดดแดดร้อนก็จะมี ร่มไม้ร่มเงานะคะ ให้ พี่น้องที่มาใน งานบุญประจำปีนะคะ บ้านมะนาว ผู้คนเยอะแต่ว่ากว้างขวางเนาะกว้างขวางนะคะน่าอยู่อยู่ ก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานเพิ่งเริ่มนะคะ งานเพิ่งเริ่มแล้วก็มา มีร่มไม้นะน่าอยู่ ร่มไม้ร่มเงานะคะ ผู้คนก็ จะอยู่ที่ร่มไม้ ร่มไม้ร่มเงา พากันมาเอาบุญเนาะมาเอาบุญมาเอาบุญ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะคะ แม่ครัวก็จะทำกับข้าวนะคะ ต้อนรับแขก คนก็ถือว่าเยอะอยู่ เมื่อวานก่อนเนาะไปเอาบุญที่บ้านกกอกนะคะ อันนี้จะมาเอาบุญที่บ้านมะนาวนะคะ บุญประจำปีนะคะ บุญประจำปี บุญประจำปีบ้านใกล้ก็มาเนาะบ้านใกล้เราก็มาทำบุญ ร่วมทำบุญบางคนก็มาทำโรงทานนะคะโรงทานก็มีหลายโรง
ดีของครอบครัว
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นวัดวาอาราม
บ้านกกตูม
วัดวาอารามของ
โรงทานน้ำดีโด
วัดภูกำพร้านะคะ
พี่น้องบ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่14ครับ
ก็จะมีการ
พี่น้องไปใช้บริการเพิ่นนะครับเด้อ เป็นย่างไปย่างมา
มาดูฝั่งทางนี้นะคะ เงียบกริบเนาะฝั่งทางนี้เพราะว่า
อยู่ เรียนเชิญได้
อยู่ด้านหน้านะคะ อยู่ด้านหน้าก็จะเงียบกริบ
นอน ทางโรงครัวทางโรงทาน
ก็มี ทั้งโรงครัวมีทั้งโรงทานนะคะ กว้างขวางนะคะ เพราะว่าฝั่งทางนี้จะไม่มีร่มเนาะไม่มีร่มเงานะคะ แต่ดอกไม้ก็สวยสวย
พี่น้องบ้านกกตูมก็มาแล้วพร้อมแล้วเนาะ ครับหลังจากที่บ้านพี่น้องบ้านคุ้มห้วยเบือกเขาก็พร้อมด้วยกันเนาะ
นี่นะคะ ชาวบ้านกกตูมเราก็มา
ครับ อยากจะขอเรียนเชิญเข้าไปเลยครับแห่เลยเนาะ ดนตรีเด้อ
ก็จะมาร่วมขบวนแห่นะคะ
ดนตรีเด้อไปเฮากับเด้อแต่ผู้ใดคุ้มดนตรีให้เด้อ
เดี๋ยวเราก็จะมีการแห่นะคะ มาทำบุญนะคะต้นกันและประพฤกษ์เนาะ โอ้ดอกไม้สวยงามนะ นี่จะเป็นทีมงานของบ้านกกตูมนะคะ
ครับขออนุญาตพระอาจารย์ครับ เครื่องเสียงครับ <laughs> กรุณาเปิดเครื่องเสียงเลยเด้อครับ
จะเป็นของบ้านกกตูมนะคะ เราก็มา
เปิดเครื่องเสียงแห่เพิ่นที่แห่ต้นกันนะครับ
เอาบุญกันนะคะ มาเข้าร่มกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ชาวบ้านของเราก็มา
เพิ่นได้ยินอยู่บ่เนาะถ้าพูดเนาะ
นี่นะคะ มีต้นกันนะคะ มา
แม่นบอก
ร่วม
ให้จะเปิดอยู่พุ่นนะ
แห่นะคะ บ้านกกตูมของเรานะคะ ก็จะเตรียมแห่แล้วนะคะ นี่มีดนตรีนะคะเตรียมแห่กันนะคะ
แห่มาทางซ้ายเด้อพี่น้องเด้อมาทางนี้เลย
เราก็จะมาแห่ต้นกันนะคะ
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเด้อ
เอ้าคือเอ็นหยัง
มาเนี่ยนะเพิ่นแห่
เริ่มขบวนแห่นะคะ
ตอนนี้ครับโต๊ะของพี่น้อง
ชาวบ้านกกตูมของเรานะคะ ก็มา
โอ้
ร่วมทำบุญนะคะต้น
เข้าไปแห่น้ำกันก็ได้เด้อทางรถแห่เด้อ
แห่ต้นกันนะคะ มาเด้อมามวนน้ำกันเด้อมาทำบุญมามวนน้ำกัน
โอ้
แห่ซ้ายนะคะ เราก็จะไปวนฝั่งซ้ายก่อน
ไปเนาะ เป็นเลย
แห่รอบนี้นะคะ มาเด้อมาเด้อมาแห่ขบวนแห่ของเราก็เนาะ ตอนนี้ก็จะวนไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ
ครับ เรียนเชิญเด้อพี่น้องเราก็ได้ทุกคนทุกคนนั่นแหละไปแห่น้ำกัน เอาบุญนำกันพี่น้อง เอาสาธุ
สาธุนะคะ เดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะได้เข้าไปร่วมขบวนแห่ก่อนนะคะ
ดนตรีคือเยอะเลยเนาะดนตรีนี่ก็ได้
รอบ
คือบ่ไหวก็บ่นะ
นะคะ สวยงามนะคะ วัดภูกำพร้าเนาะ
มัน
ตอนนี้กำลังเริ่มขบวนแห่นะคะ นำทีมโดยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เอา พี่น้อง เอา สาธุ เอา
สาธุบุญด้วยนะคะ
นั่นล่ะ ก็คู่เอกเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย
การจัดทำตุงสวยงามนะคะเนาะ
เอาให้มัน
งามมากเลยนะคะ เราก็จะ จัดได้อย่างสวยงามนะคะ นี่นะคะ ขบวนแห่ของเรานะคะ บ้านกกตูมเราก็กำลังนะคะ แห่เข้ามา แห่กันนะคะ ต้องก็เป็นสามรอบนะคะ เป็นสามรอบ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอา
ดนตรีขบวนแห่ของเรานะคะ
เอาแบบมัน
ม่วนซื่นโฮแซวนำกันเด้อค่ะ มาแห่ต้นกันนำกัน
เอาเสียงขึ้นอีกเด้อ
แห่ต้นกันและประพฤตินะคะ นี่นะคะ ชาวบ้านกกตูม
แต่ครูบาก็ยังขึ้นตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ม่วนซื่นโฮแซวนะคะ นี่จะเป็นแม่ใหญ่บ้านนะคะ บ้านกกตูมนะคะ แม่ผู้ใหญ่ ก็จะเป็นทีมบุญนะคะ ทีมบุญของเรา ได้บุญได้กุศลกันทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นกันเนาะ โอ้ นี่นะคะ ก็จะเป็นการเก็บโปรยทานด้วยนะคะ เหรียญโปรยทานด้วย สนุกสนานนะคะ ทำบุญเนาะ ได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้เรามาทำบุญที่บ้านมะนาวนะคะ เด็กๆ ก็จะมีการนะคะ ร่วม เก็บเหรียญโปรยทานนะคะ เดี๋ยวก็จะรอบมาฝั่งทางนู้นเนาะ จะได้สวยงามมากเลยนะคะ ตุงเนาะ เด็กๆ ก็จะวิ่งเล่นแบบเนาะ สนุกสนานนะคะ มาแล้วนะคะ รอบที่สอง รอบที่สอง ชาวบ้านของเราก็มาร่วมนะคะ ทำเป็นต้นกันเนาะ เพราะว่าบ้านเราก็จะมาแบบนี่ ผู้ใหญ่บ้านเกษตรสมบูรณ์นะคะ แม่ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ม่วนซื่นโฮแซวนะคะ ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ